สวัสดีค่ะ วันนี้มดอยู่ที่สวนปอประสิทธิ์นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีพี่ที่
ครับผม
ทำอาชีพเป็นวิศวะชื่อดังนะคะ
ครับผม
ที่โคราชนะคะ
ครับผม
มาเยี่ยมที่สวนเรานะคะแล้วก็มา
ครับ ครับผม
รับกิ่งพันธุ์มะขามนะคะไปปลูกเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ฝักใหญ่นะคะ
ครับ ครับผม
ฝักโค้งค่ะทำไมถึงมาซื้อที่สวนเราคะพี่
เนื่องจากว่าสวนที่นี่นะครับมีพันธุ์มะขามที่มีเนื้อที่ดีนะครับแล้วก็ตรงสายพันธุ์นะครับแล้วก็มีการแนะนำที่ดีจากคุณมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกหรือว่าการทำตลาดในอนาคตนะครับแล้วก็มีของแถมด้วยนะครับแล้วก็มีคำแนะนำดีๆเยอะเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยซึ่งไม่มีความรู้เรื่องมะขามเปรี้ยวมาก่อนเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็สามารถที่จะฟังจากคุณมดนะครับแล้วก็คำแนะนำจากที่สวนแล้วเนี่ย
ค่ะ
สามารถจะไปปลูกที่ สวนของตัวเองเนี่ย
ค่ะส่วนเราก็มีทุกสายพันธุ์นะคะ
ได้เลย
มีทั้งเปรี้ยวยักษ์ มีทั้งหวานนะคะ สามารถทักสวนปอประสิทธิ์มาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย